มาเช้านี้ก็มาทำบุญตักบาตรเทโวขึ้น มาเด้อจ้า มารับบุญ มารับจ้า มารับบุญพร้อมกันจ้า อันนี้ก็จะเป็นลูกสาวนะคะ ลูกสาว อย่าทำมันสกปรก อันนี้จะเป็นลูกสาว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน มาต้องไป
จับใส่อันนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีสวยๆ สวัสดีค่ะ
แม่
มารับบุญร่วมกันค่ะ วันนี้ตักบาตรเทโวขึ้นปีใหม่นะคะ
ตายสาไปนะเจ้า
ดูเนี่ย ว่าได้
สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เรามาไลฟ์สดเช้าแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่จ้า มารับบุญร่วมกันนะคะ วันนี้ที่วัดนะคะ ตักบาตรที่วัดนะคะ
ข้อยสิไปนั่ง
บุญตักบาตรร่วมกันจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยจ้า เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบนอกค่ะ ได้ให้เบิ่งบรรยากาศรอบนอกจ้า